เบิ่งครับพี่น้อง สาวรินพ้ออีหยังครับ
จ้าของแซ่บของนัว้
โอ ของมักบ่าวเบสตัวนี้ เห็ดผึ้งดำครับผม
อุ้ยเปื่อย อุ้ยเบิ่งลูกแม่
ฝนตกใส่เปื่อยแล้วคือเหลือหมานแล้วครับผม ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบสไลฟ์สไตล์สุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเบสสาวรินทร์แม่เพ็งครับ
ดีค่ะ
มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 11 เดือนกรกฎาคม 2568ครับพี่น้อง ไปมาตามบ่าวเบสไปลุ้นกับสาวรินทร์ครับว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ก็ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินด้วยนะครับเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินได้ให้คลิปใหม่ๆนะครับ ไปมาตามบ่าวเบสสาวรินไปลุ้นกันครับว่าสิพ้อเห็ดหยังนะครับ อ้าย
โอ้
ดอกแรกแหงมันครับเห็ดผึ้งเขาน้อย
ทุนตาเต็มตาเด้อบาดนี้ โอ้งามอยู่
ไข่เห็ดไข่ จูมงามแห้งโอ้ ดอกที่สองแหกมันมานี่
ไม่กัดกินไปเด้อ
นี่ครับพี่น้อง มาพอละโงกเสย
แต่ลิตูนเนาะ
โอ้
อันนั้นโมเมน
ละงากพี่น้องนี่
มันผสมประสานกันบ่
ระวังเด้อ ต้องพาเบิ่งให้ดีครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อ โอ้อันนี้ละงูก็จะกินไปแล้วนี่ แม่นบ่
โอ้ยกินไปแล้ว
กินไปเกือบหมด
ติดกิ่งไหม ใส่ซอลินพายเบิ่ง บ่แม่นพาเครื่องนะเปิดเป็นหัวซื่อ ละโงกครับนี่
ละงู
โงกขาว บวกแม่ห้างโอ้แม่นเฮ็ดปวกแม่ไม้ ว้าวดอกงาม
อุ้ย ก็ได้
โอ้ ให้มีดหาย หมูเสีย
มีเสีย
<laughs> เหลืออยู่ผู้เดียว สงสัยเขาเอาไปครับเหลือไป ผู้เดียวเขาหรอ <laughs> ขอให้จุ้มเลย อุ๊บ มามึง โอ้โห เดี๋ยวเสียไปสาวรินครับ เขาไข่ เกือบไปทางเขาแล้ว เลยเก็บซะ
เอ้า
งัดตั้งบักลึก ขาดอยู่ครึ่งหนึ่งศูนย์พี่น้อง <laughs> เห็ดปวกตาบ อู้
ขึ้นจังดอย ให้ขึ้น
หัวกระสุน
โอ้ย
เห็ดปวกตาบ
แม่ สิงัดออกให้เบิ่ง
เอามึง สาวลิ้นงัดทั้งงัดครับ ซุ่มยุ่ม สีดอก
บังให้เด้อพี่น้องไทยยังไงโอ้
หลุดปลดหลอดออกมาแล้ว โอ้หาตัวนั้น
ดอกน้อยๆ
<laughs> โอ้หนาดอกที่หา
นานนะครับ
หัวกระสุนหัวกระสุน เบิ่งครับพี่น้อง สาวลินพออีหยังครับ
จ้าของเสียบของนัว้
โอ ของมักบาเบตัวนี้ เห็ดผึ่งดำครับผม
อุ้ยเปื่อย อุ้ยบุงลูกแม่
ฝนตกใส่เปื่อยแล้วคือเหลือหมานแล้วครับผม จุ่มๆเลยครับพี่น้อง โอ้ย ของมักบาเบียดเลยนะเนี่ย
สิเพิ่งแห้งดอก
ว้าว หนึ่งหมู
โอ้มันดอกงามแท้ ส่งประกวดเลย บ่าวเบสส่งเข้าประกวด
เบื่อ ชื่นเกินครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง หลังเห็ดยังเปียกอยู่เลย เห็ดยัง เห็ดเพิ่งขมมันโมนี่ โอ้ยแม่นแท้ๆฮะ เอา ว่า
เบิ่ง
ทองยังสิดีอยู่เปล่า
สิได้
โอ้ยขาไหมครับพี่น้อง แม่งจอจนแหลกปื้อๆแต่ว่ายังดอกยังแข็งดีอยู่
แข็งดี
เอาแต่ดอกไปแกงกระแสเพื่อกันครับ ดอกคืองามอยู่ครับพี่น้อง โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์
ถ้ากิน
เหลือ ดอกจุ่มๆให้เก็บอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ มึงเห็นยังนี่ ทองเหลืองตัวนี้โอ้กึบกึบเท้า
โอ้ย
แสบดิ โอ้ เกาะขา นี่เหรอโอ้ นี่เลยงามอยู่ พี่ เบิ่ง สองดอก อือหือ กันผู้เฒ่านี่มักมากเด้อนี่รุ่นนี้ รุ่นละลายในปาก <laughs> บ่ต้องยำเลยรุ่นนี้เอาลิ้นเตะเตะ เตะเขาโก้ไปเลย เอาปล่อยไปเสือ
โอ้ยมันลงเลย
ไป เราต้องขยำหนึ่งสินจังหน่อยแบ่งแยกกระจายเขาสิได้ออกหลายๆมื้อหน้า มาเก็บไม้หลายๆไปเถอะนี่ คือกันกระจุ่มนั่น มันสะคอคือกันเลย ฮะ โอ้ลินมาพอเตาครับพี่น้อง เตาปลาเตาปลาบ่แม่นตาเป่าเด้ อันนี้เตาปลาอีหลี เบิ่งเดี๋ยวบ้านเบิ่งสิจำให้เบิ่งเอา โอ้เพิ่นนอนโอ้บ่ต้องรบกวนเราหรอกเนาะ ให้เพิ่นนอนอยู่นี่แหละ โอ้ยโศกหมานโศกหมานเอาขอรูปแน่เด้อเพิ่นน่ะแล้วโผล่หัวมา ผู้เฒ่าเตา บ่ สาวเรียนว่าเบิ่งทอง สิหาเลขไปแล้ววะบ่แม่นแนวเลยนะ โอ้ บ๊ายบายไปพอกันใหม่เด้อ อย่าให้ไผมาเห็นเด้อ เอาตัวรอดให้เก่งเด้อผู้เฒ่าเตาบ๊ายบาย มาเบียนยางเหยียบ
เหยียบเลย
<laughs> โอ้ยขาเขาบดีแล้ว
บอกว่าเหยียบเหยียบ
โอ้ย นี่หลังจากพอ ผู้เฒ่าเตาแกมาพอเฮ็ดเลย ดอกงามๆอีกนะฮะ
โอ้ย
ผู้ใดย่างมาเตะลม
ไปหลุมกับตี
โอ้ยดอกยางงามโอ้ยอาจจะฝนตกใส่แล้วเขาล่ม
นี่ระนาดเลย
สองพี่น้อง
โอ้ขายาวอีกว่า
พอเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ใหม่ๆบ้าง ครับมาเบิ่งผลงานของมือนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆครับตากล้อง นี่เป็นยังไงครับ
หันหัน หันมาเออ นั่นแหละเห็ดปลวกโชว์หน่อย
เห็ดปวกตาบเห็ดปวกแม่ไม้ครับพี่น้อง เห็ดปวกตาบไทยแน่บ่ได้ไทยแน่ เพราะว่าบางเทื่อแม่เพ่งไปเก็บมานำ <laughs> อยู่ห่างกันนะพี่น้อง
เห็ดปลวกแม่ไม้
แล้วก็เห็ดผึ่งดำครับ เห็ดเขาไข่ก็มีแน่อยู่ แล้วก็เห็ดละโงกกับพ่อมี นอกนั้นก็สิเป็นเห็ดขาลายไว้เลยนะสาลินเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็หมานอยู่ครับพี่น้องแล้วก็เห็ดแดงพวกเห็ดแดงเห็ดหนาแดงหนาน้ำมากเนี่ย แล้ว คือลักษณะคือเห็ดกอนะแต่มันเป็น แดงหนาเลยเนาะ
ถ้า ช่องใหญ่ๆมันก็สิเอิ้นกอแดงน้อย
เนี่ยกอแดงหน่อยขาใหญ่ๆนะ
จ้ะ
ครับผมกระมานอยู่ครับนี่หนึ่งกระตาครับพี่น้องเต็มๆ กะ
มื้อนี้ก็
คนกับเขาปลากับหลายคนเขาปลากับหลายเนาะมื้อนี้
จ้ะ
แล้วก็ฝนก็ตกหนักพร้อม ดินก็จนเปียกจนเฮ็ดออกบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดออกยาก เฒ่าลงก็หลายเนาะแก
จ้ะ
เฒ่าเอาบ่ได้เลยน่ะ เอาโอเคครับผมก็รู้ว่าหมานี่ครับหนึ่งกระตาเต็มๆครับพี่น้อง ครับก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบลสาลินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาเบลสาลินในคลิปใหม่ๆนะครับบาเบลก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบาเบลสาลิน ครับโอเคครับ บาเบลก็ขอ
ขอจบ
<laughs> บาเบลก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพบกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม
แสดงว่าลงมาจากทางเทิงนะ จากที่จากที่